เคี้ยวอาหารละเอียดขึ้นมาก เมื่อวานคนไข้จากนอร์เวย์ค่ะ มาใส่ครอบรากฟันเทียมสี่ซี่แล้วเขากลับมาเพื่อให้หมอแก้ไขงานให้นะ แล้วเขาบอกว่าเมื่อวานกลับไปเคี้ยวคือเคี้ยวอาหารละเอียดขึ้นมาก ปกติก็จะอินและฟินกับแบบเหมือนกับคนที่ใส่ทั้งปากเพราะเราเห็นการเปลี่ยนแปลง เราไม่รู้ว่าการใส่ฟันกรามแค่แบบสี่ซี่อ่ะมันจะมีผลเปลี่ยนชีวิตข้ามคืนขนาดนั้น แล้วคนไข้เขาน่ารักมากเลยอ่ะเขาบอกหมอว่าหมออ่ะไปอยู่ในสภากาแฟของนอร์เวย์นะเขาจะคุยกันเรื่องหมออ่ะเราก็เลยบอกว่า โอ้เขาคุยกันเรื่องฟันด้วยเหรอ แล้วเขาก็บอกว่าใช่ เขาจะมีคนมาคอยแชร์ว่าเขาไปทำฟันมาแล้วเป็นยังไงอย่างเงี้ย คือเขาอะเอาหมอไปนั่งเล่าอะค่ะ แล้วเขาก็จะกลับไปเล่าอีกอะไรเงี้ยขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็มีคนไข้จากออสเตรเลียเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขามีกลุ่มของหมอกันที่ประเทศออสเตรเลีย เออ คือตั้งกลุ่มกันขึ้นมา เป็นกลุ่มที่แต่หมอยังไม่เห็นนะ แต่เขาบอกว่าแค่อยากเล่าให้ฟังเพื่อให้หมอแบบมีกำลังใจในการทำงาน มีแรงทำงานแล้วอะขอบคุณมากเลยนะคะ